กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่านี่เป็น อี พี ที่ สี่ แล้ว เราพามาดู ESARA Living นะครับ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน partner ที่ยาวนานของเข็มเหล็กเลย เราทำงานร่วมกันมาเป็น สิบ ปีแล้ว ติดตั้งไปมากกว่า ร้อยถึง สองร้อยถึงสามร้อย หลังแล้ว สิ่งหนึ่งที่อยากพามาดูวันนี้ก็คือบ้านโครงสร้างโมดูล่า ต้องบอกว่าผมอยากให้ลืมภาพจำบ้านน็อกดาวน์ทั้งหมดเดิมๆออกไปจากหัวก่อน อย่าคิดว่าบ้านน็อกดาวน์จะต้องเป็นโครงสร้างที่ดูกองแกง ผมพูดได้เลยว่ามันสามารถทดแทนงานก่อสร้างรูปแบบเดิมๆได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ลดระยะเวลาก่อสร้างได้มากกว่า ห้า เท่า เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่า ESARA Living จะมี solution ของบ้านโมดูล่าแบบไหนบ้าง พาไปดู เมื่อก่อนเรามองกันว่าบ้านน็อกดาวน์เนี่ยสามารถอยู่กันได้แค่ชั้นเดียว แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าด้วย solution ของทาง ESARA Living นะครับ พัฒนาขึ้นไปถึง สอง ชั้น และสามารถต่อเติมได้แทบจะเรียกว่าเป็นบ้านหนึ่งหลังได้อย่างเต็ม full max เลยต้องออกอย่างนี้ แล้ววันนี้เขาจะเปิดพื้นที่ให้เราได้ดูอย่างเต็มที่เลยนะครับยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้าง นี่ครับคุณปิ๊กนะครับอิสรานะครับ ยังไงต้องบอกว่าวันนี้ผมขออนุญาตใช้พื้นที่นิดนึง พาทุกคนมาดูหน่อยว่า ESARA Living คืออะไรบ้าง
ESARA Living นะครับเป็นบริษัททำผลิตและติดตั้งบ้านสำเร็จรูป หรือที่เรียกว่าบ้านโมดูลาร์ชั้นนำนะครับเราเปิดมา สิบ ปีและปีแรก ๆ เรามักจะได้เป็นงานต่อเติมข้างบ้าน ในที่สุดแบรนด์เนี่ยก็ได้รับความเชื่อถือมากขึ้นนะครับก็เกิดเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นอาทิเช่นอาคารสำนักงานโรงพยาบาลสัตว์หรือคลินิกทุกวันนี้ก็ได้ทุกไซส์แล้วครับ
ผมเองก็แอบกลับไปดูนะครับว่าโครงสร้างหลายๆโครงสร้างที่ติดตั้งมาเนี่ยบางพื้นที่ต้องบอกว่ามากกว่า ห้าถึงสิบ ปีเลยนะต้องบอกว่าโครงสร้างเนี่ยออกแบบมาอย่างดี ไม่ว่าจะเรื่อง quality ความสวยงาม ความรวดเร็วในการทำงาน การรับประกันต่างๆ งั้นเดี๋ยวช่วงต่อไปเราไปดูกันดีกว่า โครงสร้างบ้านโมดูล่าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง และมีฟังก์ชันแบบไหนบ้างนะครับ
เราพัฒนาบ้านโมดูล่าร์มายาวนานกว่า สิบ ปี ยึดมั่นในส่วนของเรื่องงานดีไซน์ ต้องสวยต้องดูดี วัสดุที่ใช้เนี่ยต้องเป็นวัสดุที่มีคุณภาพสูง โครงสร้างเหล็กแข็งแรงมีมอกนะครับวัสดุกรุผิวใช้วัสดุไฟเบอร์ซีเมนต์ที่มีคุณภาพสูง ในส่วนของการรับประกันก็มีการรับประกันที่ หนึ่ง ปี อีกคอนเซปต์หนึ่งก็คือเราพยายามทำบ้านโมดูลาร์ให้เหมือนบ้านอาคารฉาบปูนเลยนะครับคือดูจากด้วยตาสายตาเนี่ยเราจะแยกไม่ออกว่ามันคือบ้านสร้างที่โรงงานแล้วยกไปวางตัวบ้านโมดูลาร์เนี่ยสามารถผลิตและส่งมอบให้กับลูกค้าได้ภายในประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน
นี่คือรวมระบบแล้วรวมทุกติดตั้งแล้วทั้งหมดเลย
ใช่ครับก็คือพอไปวางที่หน้างานประกอบร่างเสร็จก็ต่อน้ำต่อไฟเข้าใช้งานได้เย็นเนี่ยเข้าอยู่ได้เลยนะครับ
งั้นผมขอเข้าไปดูข้างในนิดนึงได้ไหมอยากรู้ว่า feeling ข้างในเป็นยังไงบ้างและอยากรู้ว่าโครงสร้างข้างในเนี่ยมีการออกแบบแบบไหนบ้าง
อันนี้เป็นบ้านรุ่น I นะครับเป็นบ้านโมดูล่าขนาดใหญ่ชั้นเดียวจะเห็นว่าตัวบ้านมีความกว้างขวางโปร่งเราดีไซน์บ้านหลังนี้เพื่อที่จะให้เหมือนฉีกกรอบของบ้านโมดูล่า ที่คิดว่าจะต้องเป็นบ้านไซส์เล็กๆแล้วก็อยู่อย่างอึดอัด
งั้นพาไปดูส่วนอื่นหน่อยได้ไหมครับ นอกจากห้องโถงตรงนี้
ห้องแรกนะครับที่จะพาชมก็คือห้อง Master Bedroom ก็สามารถที่จะตกแต่งสวยงามแล้วก็บรรจุเตียงขนาด King Size ลงไปได้ก็สามารถที่จะมีห้องน้ำตัวนี้เราก็ออกแบบให้เป็นสำหรับวีลแชร์ได้ด้วย
เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันดีกว่า นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งใช่ไหมฮะ
เราก็จัดวางฟังก์ชันห้องทำงานเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้เป็นสำหรับทำงานก็ได้หรือแม้กระทั่งเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็ได้นะครับก็สามารถที่จะวางเฟอร์นิเจอร์ได้แล้วก็เหลือยังมีที่เหลืออยู่รอบๆด้วยนะครับ
ผมรบกวนคุณปิ๊กแนะนำหน่อยว่านี่คืออะไรหรอ ผมยังมีคำถามอยู่เลย
ก็เวลาลูกค้ามาที่บ้านตัวอย่างก็จะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องว่าบ้านโมดูล่าเนี่ยแข็งแรงไหมบ้านโมดูล่าเนี่ยกันสนิมมีปัญหาอะไรในการใช้งานเราก็เลยทำการผ่าผ่าทั้งพื้นผ่าทั้งผนังแล้วก็ผ่าทั้งหลังคาให้ท่านลูกค้าได้เห็นผนังเนี่ยเราก็จะมีฉนวนกันความร้อนแล้วก็ให้โชว์ให้เห็นการเดินท่อสายไฟเห็นเป็นมาตรฐานขึ้นมาพอได้เรียงไปถึงชั้นหลังคาก็จะผ่าให้เห็นถึง material ที่ใช้กันความร้อนโดยที่เราก็จะมีฉนวนกันความร้อนที่เป็น พี ยู โฟมติดตั้งมากับตัวแผ่นหลังคาแล้วก่อนที่เราจะตีฝ้าเพดานเรียบเนี่ยนะครับเราก็จะวางฉนวนไฟเบอร์กลาส
ครบแล้วแหละ มันคือบ้านหลังหนึ่งมันต้องไม่ใช่ มันไม่ใช่คำว่า modular แล้ว มันคือบ้านปกตินี่แหละ
ใช่ก็คิดให้เหมือนเราทำบ้านตัวเองอะครับ
งั้นผมขออนุญาตไปดูห้องสุดท้ายที่แอบกันไว้อยู่ข้างใน
ส่วนที่ built-in หนักหน่วงที่สุดก็คือครัวนี่แหละครับก่อนที่จะทำการบิวเราก็จะเตรียมผนังที่เป็นผนังเรียบๆไว้ลูกค้าสามารถที่จะหาซัพพลายเออร์ชุด built-in ครัวเนี่ยเอาแบบจากทางอิสราไปทาง built-in เขาก็จะมาติดตั้งไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าจะแบบติดตั้งได้ไหมอันนี้ก็คือโชว์ให้เห็นว่าสามารถที่จะติดตั้ง built-in ชุดครัวได้ปกติ
ใครก็ตามนะครับ ถ้าอยากได้แบบอยากมา built-in ถ้าสมมติฉันอยากทำบ้าน modular แล้วฉันเอ้ย functional ฉันอยากใส่ built-in แบบนี้ เขาจะเตรียมผนังให้ เพื่อให้ built-in ทำงานต่อได้เลย โดยไม่ต้องมานั่งเฮ้ยเปิดผนังเดิมจะเสียหายไหมเตรียมผนังไว้ให้ก่อน built-in มาประกอบที่หน้างานจบได้เลย
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรเหรอครับคุณปิ๊ก
ตัวนี้ก็คือเราจะอยากให้เห็นว่าตัวผนังของบ้านโมดูลาร์ ESARA Living เนี่ยสามารถที่จะรับน้ำหนักการยึดติดของสิ่งของได้นะครับรับน้ำหนักได้สูงก็เลยทำการทดลองซึ่งการทดลองเนี่ยเราก็ห้อยตุ้มน้ำหนักเอาไว้อย่างนี้นะครับสองตุ้มนี้ก็ประมาณสิบกิโลกรัมก็จะแสดงให้เห็นถึงความการรับน้ำหนักที่ดีของผนัง
บ้านน็อกดาวน์เนี่ยไม่ใช่โครงสร้างที่อยู่ดีๆคุณจะเอาอะไรมาแปะแล้วก็บอกว่าเป็นผนังได้ อันนี้มีการคิดโครงสร้างมาแล้วว่าจะต้องใช้อะไร แทบจะเรียกว่าไม่รู้สึกความแตกต่างระหว่างบ้านปกติกับ modular แล้วนี่คือบ้านหนึ่งหลังนะครับต้องบอกอย่างนี้เลย ต้องบอกว่ามันคืองานก่อสร้างรูปแบบหนึ่งเลย ผมไม่รู้สึกเลยว่ามันคือบ้านน็อกดาวน์อย่างที่เราเคยรู้สึกกันแล้ว อยากให้ฟังหน่อยว่าอิสราทำอะไรได้บ้าง
คือเราอะมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอาคารหรือบ้านแบบโมดูลาร์เรายึดถือ สามหลักการนะครับที่จะควบคุมไว้ก็คือ quality ก็คือคุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์ time time เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าอาคารโมดูลาร์เนี่ยก่อสร้างได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเรื่องการ save เวลาเรื่องการใช้เวลาและอย่างเป็นประโยชน์ เราก็ให้ความสำคัญสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่อง budget ถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างบ้านที่เราต้องสร้างที่หน้างานกับบ้านที่สร้างที่โรงงาน บ้านโมดูลาร์สร้างโรงงานเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุม budget ได้ตั้งแต่ต้น
ถ้าอยากจะดูบ้านโมดูล่าที่อิสราดูได้ที่ไหน อยากติดต่อช่องทางติดต่อที่ไหน
เออเรามีสื่อที่เป็นออนไลน์นะครับ Facebook Instagram TikTok หรือแม้กระทั่ง Line @ ก็ Search ESARA Living ได้เลยนะครับ สามารถที่จะมาดูบ้านตัวอย่างจริงได้นะครับ ตอนนี้เรามี สอง สถานที่
อ๋อมีสองสถานที่แล้ว
สอง ก็ที่เรามาวันนี้ก็คืออยู่ที่บางใหญ่บางบัวทองนะครับอิสรา Living บางบัวทอง
อืมบางใหญ่นะครับที่นี่
ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือเราไปตั้งอยู่ที่ ซี ดี ซี เอส ซี จี Experience
ต้องบอกว่าทั้งสองสถานที่เนี่ยใครใกล้สะดวกฝั่งไหนได้หมด ถ้าสมมติฉันอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยฉันสามารถใช้บริการอิสราได้ไหมฮะ
เบื้องต้นเนี่ยเราส่งกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง ส่วนจังหวัดที่เลยห่างออกไปเราสามารถที่จะส่งได้ แต่ว่าก็จะดูเป็นเรื่องของงบประมาณที่เหมาะสมให้กับลูกค้าด้วย เพราะว่ามันมีค่าขนส่ง
โอเค สุดท้ายละอิสรามีอะไรจะฝากเรื่องบ้านโมดูล่าไหมครับ
นวัตกรรมบ้านโมดูลาร์เนี่ย ณ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าพัฒนาไปจากเดิม แต่เดิมเนี่ยที่เรามองบ้านโมดูลาร์เป็นบ้านน็อกดาวน์ก้องแก๊งไม่แข็งแรงเนี่ย ตอนนี้ ESARA Living ได้ทำการ develop มันจนได้สภาพบ้านโมดูลาร์ที่มีความแข็งแรง มีความทนทาน
ใครก็ตามนะครับที่สนใจบ้านน็อกดาวน์พื้นที่ต่อเติม อยากได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้น อยากได้พื้นที่ area ที่ทำงานก่อสร้างโดยไม่เลอะเทอะ หรือใครอยากจะสร้างบ้านติดต่อได้ที่นี่เลย ESARA Living ต้องบอกว่าครบเครื่องเรื่องโมดูล่าจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เรามาแล้วได้เจ้าหนึ่งได้ความรู้ สอง ได้รู้แล้วว่าวันนี้การก่อสร้างไม่จำเป็นจะต้องเป็นการก่อฉาบพื้นที่หน้างานอย่างเดียว เราสามารถที่จะทำให้มันเป็นรูปแบบน็อกดาวน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือโมดูล่าได้จริงๆ ต้องฝากไว้เลยว่าใน อี พี หน้าพาไปดูจะพาไปที่ไหน เดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อ แล้วเดี๋ยวเจอกัน